ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุล ดูดวงสัปดาห์หลังจากการเกิดสุริยคราสเป็นอย่างไรกันบ้างหลังการเกิดคราสในชาวราศีตุลนะคะ สัปดาห์นี้ในดวงของในชาวราศีตุลที่บอกว่าทุกอย่างมันดูเงียบๆและผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลกับในตัวของคุณค่อนข้างมาก ทำอะไรก็จะรู้สึกเลยว่าติดขัดตรงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละแต่ดวงของคุณขึ้นไพ่ครูบาอาจารย์นะ ขึ้นไพ่ครูบาอาจารย์สำหรับคนที่มีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าถ้าชีวิตจะก้าวผ่านที่ดีให้ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องงานและความสำเร็จและฤทธิเดชถ้าท่านติดขัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งและท่านจะพบกับแสงสว่างในเรื่องของการงานมากๆในชาวราศีตุลนะ จะได้รับการดูแลพิเศษมันเหมือนเป็นราศีที่ เป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ของโลกที่มันสามารถเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ นะแล้วก็ดวงชะตาจะเป็นทิศทางที่ก้าวผ่านจุดที่มันดูแบบ เหมือนว่าเห็นเหมือนเงินน่ะอยู่ข้างหน้าแต่เอาไม่ได้การเงินเห็นข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้รับ บางคนขายที่ แต่ เขาจะวางเงินอยู่แล้วเขาก็ไม่เอาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันติดอยู่นิดนึง พูดง่ายๆก็ต้องไปบนอะไปบนบอกครูบาอาจารย์ของตัวเองอะ ว่าถ้าได้อันนี้ นี่การบนบานศาลกล่าวนะมันเป็นการต่อรองนะบางคนดวงตกมากๆมันก็ต้องเอาบุญเก่ามาใช้ก็เลยต้องบนขอแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะไม่ได้เลยถ้าไปบนทางสายของพญานาคอะไรเงี้ยถ้าลืมหรือบิดพลิ้วเนี่ยปัญหาเกิดเลยนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีตุลในเรื่องทิศทางของเรื่องการเงิน เรื่องการเงินคุณจะได้เงินมาแบบปาฏิหาริย์เงินแบบฟลุกเงินแบบได้มาแบบน่าอัศจรรย์แล้วก็คู่รักของคุณมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามีโอกาสที่ได้เงินมาแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าตอนนี้ทำมาหากินขึ้นแล้วก็ดวงดีขึ้นทั้งคู่เลยไม่ค่อยทะเลาะกันนะสัปดาห์นี้จะค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นในดวงของในชาวราศีตุลเนี่ยหลังการเกิดเคราะห์คราสสุริยคราสวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาจะดีขึ้น และจากที่ผู้ใหญ่จับผิดผู้ใหญ่มีปัญหาหรือโดนใส่ความหรือโดนจ้องจับผิดอยู่หรือไม่ค่อยรักเราอะไรเท่าไหร่เขาจะกลับมาดีดูแลเราเป็นอย่างดีขึ้นทุกอย่างจะดูดีมากเลย แต่ในชาวตุลมีความรู้สึกว่า อยากจะ อยู่นิ่งๆไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรในเรื่องของสังคมเพราะฉะนั้นในชาวราศีตุลถ้าเจอช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่เราอยากจะอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากเพราะช่วงที่ผ่านมาเหมือนผู้ใหญ่กล่าวโทษ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอ็นดูรักใคร่เท่าไหร่หรือทำอะไรไม่ค่อยจะสำลิดผลรู้สึกท้อว่างั้นเถอะแต่ตอนเนี้ยเริ่มจะเข้าใจและทุกอย่างจะปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องความรักต้องบอกว่ายิ่งดีมากๆถ้าเจอความรัก ช่วงนี้นะคนโสดนะจะเจอคนที่อยู่กันแล้วเป็นพลังงานที่เหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีอยู่ด้วยกันแล้วรวยอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค อยู่กันแล้วแบบเดินไปไหนด้วยกันแล้วก็ดูมีสง่าราศีเดินไปไหนด้วยกันแล้วมีโชคมีลาภมีงานเข้ามาคน ไม่ดูที่จะแบบเหมือนรู้สึกแปลกแยกไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักในชาวราศีตุลเป็นทิศทางที่ดีมากๆคนโสดจะเจอคนมีเงิน คนที่ไม่โสดคนที่ไม่โสดอยู่ด้วยกันจะทำมาหากินขึ้นคนที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วจะยิ่งอยู่ยิ่งรวยยิ่งมีเงินเพราะฉะนั้นในดวงของคู่รักของในชาวราศีตุลอย่าลืมนะ หมั่นที่จะจุดเทียนคู่รักบ่อยๆเพื่อที่จะทำให้ ความรักดีขึ้นแล้วก็ยิ่งอยู่แล้วยิ่งมีเงิน ยิ่งอยู่แล้วยิ่งดี พิธีกรรมพวกนี้เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำมาแต่ช้านานโบราณ เหมือนการบูชาอินคู่เหมือนกัน อินคู่เนี่ยในตลับสีผึ้งไม่ว่าจะเป็นไม้รักแดงไม้รักหรือว่าบางคนก็จะชอบแนว dark หน่อยดินเนี่ยโบราณเนี่ยจะมีดินเจ็ดป่าช้านะไม่ได้ถือว่าเป็นของต่ำเลยเป็นของวิชาที่ทางล้านนาเขาสืบต่อมานะคะแล้วเขาก็จะใส่ในตลับสีผึ้ง เขาก็จะใช้ในเรื่องของให้คู่รักนั้นรักและเมตตาซึ่งกันและกันต่างๆแต่อาจารย์ ชอบอินที่ เป็นควอตเป็นควอตก็มีนะคะเป็นควอตเหมือนลักษณะเหมือนหยก จะใส่ในสีผึ้งนะเมื่อวานอาจารย์เพิ่งจะเอามาแยกแล้วก็ชุบน้ำว่าน ให้มีฤทธิ์มากยิ่งขึ้นโอ้ยยิ่งไม้รักนะพอแช่เสร็จแล้วอะดำมันขึ้นเงาอิ่มฉ่ำมากๆเลยก็เป็นพลังงานที่ดียอดเยี่ยมมากๆนะคะในชาวราศีตุลก็ต้องใช้พวกนี้ด้วยแล้วก็จะยิ่งจะได้เสริมกำลังตอนนี้เราทำไงก็ได้ให้เงินเข้า และในชาวราศีตุลใครที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือหรือคนที่เป็น สลาหรือเป็นคือช่างหรือเป็น เป็นครูเขาอะ เป็นหัวหน้าเขาอะได้หมดเลย คุณจะมองงานออกคุณจะเห็นถึงปัญหาคุณจะทำอะไรทะลุปุโป่งเห็นถึงอนาคตเลยด้วยเพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่เซนส์ลางสังหรณ์จะแม่นยำมากช่วงนี้ ทักอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทักแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆให้ชีวิตมันมีแต่สิ่งที่ดีๆที่เข้ามาในชาวราศีตุลและใครที่จะเริ่มงานใหม่แนะนำว่าเริ่มงานใหม่เพิ่ม ไม่แนะนำว่าออกจากงานเก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่เพราะเป็นเรื่องที่อันตรายมากไม่ทำเราจะเริ่มงานใหม่แบบต่อยอดอย่างนี้ได้ จงจำเอาไว้และในชาวราศีตุลจะรู้สึกเลยว่าอะไรที่ โดนเอาเปรียบอะไรที่ช่วยเขาด้วยความเกรงใจ อะไรที่โดนหลอกใช้คุณจะแตกฉานและก็เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นอันนี้ดูทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะไปเทียบเคียงเอา นะถ้าตรงกับใครก็นำไปใช้ถ้าไม่ตรงก็ ถือว่าได้ฟังแล้วก็ระมัดระวังนะคะโดยสรุปอ่านในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพนะมันจะเป็นแบบนี้ในชาวราศีตุลเนี่ยจะเกิดโรคอะไรที่เหมือนเด็กเป็นอะ อย่างเช่นแพ้ ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กเหมือนอายุถอยไปเป็นเด็กอย่างเงี้ย ปวดฟันมั่งละอย่างเงี้ยอย่างที่เด็กเป็นกันอะ ภูมิแพ้ขึ้นแพ้อากาศเป็นหวัดเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นหวัดเพราะฉะนั้นให้ทำบุญกับเด็กเล็กโดยการแบบให้ข้าว ซื้อข้าวกล่องไปก็ได้เจอเด็กแล้วก็แจก นะ ตามสถานที่ ต่างๆก็ได้โรงเรียนเด็กเล็กก็ได้หรือสถานเด็กกำพร้าอะไรต่างๆให้ทำบุญกับเด็กที่อายุน้อยๆเด็กเล็กๆเลยจะส่งผลดี มีเคล็ดลับนะอาจารย์จะบอกให้คนที่ทำบุญกับเด็กเด็กเนี่ยจะมีพลังมาก เห็นป่ะมันวิ่งมันล้มมันก็ไม่เจ็บ มันล้มแล้วมันลุกขึ้นมาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปวดมีเมื่อยเหมือนคนแก่เพราะฉะนั้นคนที่จะทำบุญกับเด็กนะ เราให้ของเขาเนี่ย เราบอกว่าให้พร ลุงบ้างป้าบ้างนะให้สุขภาพแข็งแรงให้เขาพูดออกมา เด็กเขาจะมีพลังของเขาแล้วจะได้รับพลังนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้พร ขออย่าไปใช้คำว่าขอเอาของเนี่ยให้หรือให้ตะตังก็ได้แล้วแต่อาจารย์แนะนำว่าให้เป็นอาหาร นะคะเคล็ดลับของชาวราศีตุลให้เป็นอาหารแล้วจะดีมากๆ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในราศีตุลนะเดี๋ยวไว้จะ หลังการเกิดคราสจะ ชวนลูกศิษย์กันแล้วเดี๋ยวก็อาจจะตั้งกองบุญเล็กๆเอานะคะเดี๋ยวซื้อขนมไปให้โรงเรียนเด็กเล็ก ที่ยากจนตามที่ต่างๆหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนนะเมื่อช่วงก่อนๆเนี่ยจะมีพระที่เขาลงมาจากบนดอย แล้วเขาก็จะมี connection กับเด็กดอยเนาะอาจารย์ก็จะฝากขนมไปบ้างสตางค์ไปบ้างไอ้ตุ๊กตาอะไรตาอะไรไปให้ เขาไปให้ เด็กบนดอย กินกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำบุญกับเด็กสักหน่อยนะคะ เพื่อให้แก้วสารพัดนึกในจิตใจของเราเนี่ย มันสำเร็จสิ่งที่เรานึก สำเร็จนะ